คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับ ตามที่ผมได้ทำคลิปของ ALTO LIVE นะครับในแต่ละเวอร์ชันฟังก์ชันว่าทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ก็มีลูกค้านะครับท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เขาบอกว่าแนะนำการต่อใช้งานเอฟเฟกให้หน่อยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมี การแนะนำอยู่ สอง วิธีก็แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าท่านไหนมีวิธีไหนก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับทำคลิปเป็นแนวทางให้นะครับถ้าท่านไหนมีอะไรเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับการต่อใช้งานผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็หยิบยกเอาตัวเอฟเฟกนอกของตัว Lexicon เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อย ตัวนี้โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มีสายสัญญาณนะครับแจ็ค mono สองเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น mono เหมือนกันสองเส้น ซึ่งตัวเอฟเฟกตัวนี้ผมหยิบยกออกมามันเป็นเอฟเฟกสเตอริโอมันมีฝั่ง L ฝั่ง R เดี๋ยวผมจะต่อใช้งานแค่ฝั่ง R กันก่อนนะ mute อ่าเอฟเฟกข้างในของตัว mix ALTO เรียบร้อย aux สี่มันเป็นของเอฟเฟกของเครื่องอยู่แล้ว ผมจะหยิบยกเอาตัว aux สามก่อนเนาะ เพราะว่าผมจะไม่ให้ทับกันกับ aux สี่ผมก็จะมาต่อข้างหลัง Input Channel R ต่อนะครับจาก aux สาม มาที่ Input ของตัวเอฟเฟกฝั่ง R ผมก็จะต่อเอาฝั่ง R ของตัว เอฟเฟกมาเข้าช่อง Return ผมต่อให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมจะเข้าแค่หนึ่งเส้นตรงนี้นะครับปกติแล้วมันต้องเอาตัวเอฟเฟกมาสองเส้นนะครับ ตรงนี้มันจะเข้าฝั่ง L ของ Channel ที่สาม คราวนี้เราจะปล่อยเอฟเฟกอันนี้ volume นะครับ volume เอฟเฟกผมก็ปรับไว้ประมาณบ่ายโมง ตรงนี้ตรง aux สามตรงนี้ต้องเอาขึ้นด้วยคำว่า aux send นะครับ ตัวที่สาม อ่าแล้วก็ return ด้วยนะครับ ต้องเอาขึ้นด้วยตรงนี้ทั้ง return ทั้ง aux send ตรงนี้ต้องเอาขึ้นด้วยนะครับสำหรับการใช้งานเอฟเฟกแล้วก็มาปล่อยที่ช่องที่เราปล่อยสัญญาณไปก็คือ aux สาม สมมติว่าเราเสียบไมค์ตัวที่สอง อ่าเสียบไมค์ตัวที่สองผมก็เอาสไลด์ขึ้นนะครับ ชื่อชื่อ ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คผมก็เอาตัว aux สามขึ้นฮัลโหล อ่าคือมันจะ aux send ไปทั้งหมดทั้งทุกช่องเลยนะครับก็ต่ออย่างนี้ แบบที่สองก็คือ อ่า return เข้าที่ช่องนะครับ return เข้าที่ช่องก็คือเราก็แค่ถอดสายสีดำ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บออกมานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถอดเส้นสีแดงออกจากตัว aux send ตัวนี้ เราไปต่อสาย return มา อันนี้เป็นวิธีที่สองมาเข้าตรงช่องลายที่มันเขียนบอกว่า mono ออกไปอย่างนี้ ครับคราวนี้เราก็มาพูดใหม่ จืดจืดอ่าเราก็พูดปกตินะครับ เราจะฟังเอฟเฟกว่ามันออกไหมนะครับ แล้วก็มาเอาสไลด์ตรงนี้ขึ้นกดฝาก main กดลงไปเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ พวกนี้ไม่ต้องเอาขึ้นนะครับ สีเขียวๆพวกนี้ไม่ต้องเอาขึ้น คราวนี้เราก็มาเพิ่มนะครับ อยู่ตรงช่อง aux สามที่ผมต่อตรงนี้นะนี่ที่ผมใช้อยู่ใช้ aux สาม ผมก็มาปล่อยตรงนี้นะครับ ทดสอบ อ่ะเสียงเอฟเฟกก็มาเรียบร้อย อ่าความดังของเอฟเฟกเราสามารถปล่อยตรงนี้ได้ เราจะแต่งโทนเสียงเอฟเฟกตรงนี้ก็ได้ เสียงแหลมอ่าปรับปรับ high ปรับกลางปรับเบสของเอฟเฟกได้แล้วสามารถแต่งตัวเอฟเฟกได้อีกอ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นวิธีการต่อตัวอ่า ALTO LIVE หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับหวังว่าเป็นแนวทางนะครับให้กับอ่าพี่ๆนะครับทุกท่านมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นเครื่องเสียงที่ยังต่อเอฟเฟกนอกไม่เป็นอันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางให้นะนะครับถ้าหากท่านไหนที่โอเคเป็นแล้วก็ผ่านนะครับ อันนี้เป็นคลิปแนวทางให้ลาไปกันครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ